สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ episode ที่ สี่ แล้วนะฮะ ของ Channel Not Life Advice นะ เป็น Channel ที่จะเอาเรื่องราวต่างๆ มาพูดคุยเล่าสู่กันฟังนะครับ และในคลิปนี้เรายังจะอยู่กับเรื่องราวของ MBTI หรือว่า Myers-Briggs Type Indicator นั่นเองนะ วันนี้พี่ภูมิจะมาพูดคุยต่อถึงบุคลิกภาพแบบ ISTP ISFP ESTP และ ESFP นะครับ หรือที่เว็บไซต์ สิบหก Personalities เรียกว่า Explorers นั่นเองนะ ซึ่งพี่ภูมิจะขอเรียกคนกลุ่มนี้ว่าชาวสีเหลืองแล้วกันนะครับ คลิปนี้จะเป็น part ทูนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ไปดู part หนึ่งก็สามารถย้อนกลับไปดูที่ อี พี สาม ก่อนได้เลยนะครับ อย่างที่พี่ภูมิได้เคยอธิบายไปแล้วใน อี พี แรกนะว่าการที่เราจะมีชีวิตที่เติมเต็มได้เนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่า core need ของเราคืออะไรนะครับ แล้วก็ใช้ talent ของเราเพื่อที่จะสนองหรือว่าเกา core need นั่นเองนะ การที่เราได้ใช้พรสวรรค์ของเราทำอะไรในสิ่งที่เราเก่งเนี่ยมันเป็น feeling ที่ฟินที่สุดแล้วล่ะนะ ฉะนั้นนะครับชาวสีเหลืองที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะพี่ภูมิอยากให้โฟกัสไปที่ talent กันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ ข้อนี้ของชาวสีเหลืองคืออิสระที่จะทำอะไรก็ได้ตอนนี้เดี๋ยวนี้ และการเห็นผลลัพธ์จากการกระทำของตัวเอง อย่างที่พี่ภูมิบอกนะครับว่าชาวสีเหลืองเนี่ยมี superpower ด้านการพลิกแพลงไปตามสถานการณ์ต่างๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยเขาจึงต้องการอิสระต้องการพื้นที่เพื่อที่จะแสดง superpower ของเขาออกมาได้อย่างเต็มที่นั่นเองนะฮะ และการที่สีเหลืองต้องการจะทำตอนนี้เดี๋ยวนี้เนี่ยเพราะเขากลัวว่าถ้าไม่ทำตอนนี้จะไม่มีโอกาสได้ทำ สิ่งนี้ไปอีกตลอดกาลนะ ส่วนการต้องการเห็นผลลัพธ์เนี่ยพี่ภูมิสังเกตว่าชาวสีเหลืองนี่จะทำอะไรก็ตาม ก็จะคาดหวังผลลัพธ์อยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นผลตอบแทนทางผลกำไรหรือทางจิตใจนะครับ คือถ้าคุณทำไปแล้วคุณไม่ได้อะไรอ่ะคุณจะทำไปทำไมอ่ะ อย่างเช่น channel นี้นะครับที่ให้ความรู้แบบแบบนี้นะชาวสีเหลืองก็คงจะ question ว่าพี่ภูมิทำไปทำไมนะ ทำไปแล้วมันได้อะไรเหรอนะครับคือถ้าเพื่อนๆที่เป็นสีเหลืองอยากรู้นะก็คงต้องรอดูคลิปของชาวสีม่วงแล้วกันนะครับ เอาล่ะข้อนี้สองอย่างนี้นะครับก็จะแตกออกมาเป็น values หรือสิ่งที่ชาวสีเหลืองให้คุณค่าให้ความสำคัญนะครับ values ของชาวสีเหลืองก็จะมีตั้งแต่ รักสนุกนะครับชอบประสบการณ์ที่แปลกใหม่ ชอบความท้าทายนะครับ ชอบความเสี่ยง ชอบการแข่งขันเนาะ จะเป็นคนที่ชอบความสวยงามนะครับ เนื่องจากชอบใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้าเนี่ย ก็เลยชอบมองอะไรที่มันสวยงามถูกตา ชอบการแต่งกายที่สวยงามนะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังจะชอบเสียงที่ไพเราะ กลิ่นที่หอม รสชาติที่อร่อย สัมผัสที่ที่นุ่มละมุนด้วยนะ ชอบมี variety นะครับ คือชอบให้มีตัวเลือกเยอะๆ ชอบ mix and match นะครับ ให้ทุกวันเนี่ยมันไม่ซ้ำไม่จำเจนะ วันนี้จะใส่สีฟ้า พรุ่งนี้ก็จะใส่สีชมพูนะครับ แต่การที่ชอบให้มีตัวเลือกเยอะๆแบบนี้นี่แหละครับ ที่มันทำให้บางครั้งเนี่ยชาวสีเหลืองอ่ะก็จะออกแนวขี้ลังเลไม่ยอมตัดสินใจสักทีนะครับ ชาวสีเหลืองยังเชื่อและให้ความสำคัญในการกระทำนะ คือชาวสีเหลืองเนี่ยจะเป็นนักปฏิบัตินักธรรมนะ ซึ่งไอ้ธีมเนี้ยก็คือพี่ภูมิก็ได้พูดมาเยอะแล้วล่ะใน episode ที่แล้วแล้วก็ใน episode นี้นะครับ ชาวสีเหลืองเชื่อและให้ความสำคัญกับผลลัพธ์นะ ชาวสีเหลืองจะมองคนที่ความสามารถนะครับ มองจาก proof จากการกระทำของเขาว่าเขามีผลงานอะไรบ้างนะ นอกจากนี้นะครับ ชาวสีเหลืองยังชอบที่จะสร้างความสัมพันธ์แบบ fraternity พี่ภูมิก็ไม่รู้จะแปลคำนี้เป็นภาษาไทยยังไงนะ แต่มันก็จะประมาณ เอ่อ The Night's Watch ของ Games of Thrones นะ ประมาณว่า Brotherhood นะ ฉันพี่ฉันน้องปกป้องกันอยู่ด้วยกันสู้ด้วยกันอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะออกนิสัยนักเลงหน่อยๆนะ คือประมาณว่า เฮ้ย เอ็งพวกข้า ข้าพวกเอ็ง เอ็งดูแลข้าแล้วเดี๋ยวข้าดูแลเอ็งเองนะ เอ่อ ถ้าเอ็งกับข้ามีผลประโยชน์ที่ตรงกันน่ะ งั้นมาอยู่ทีมเดียวกัน เรามาอยู่แก๊งเดียวกันนะ Value ทั้งหมดที่พี่ภูมิพูดไปเมื่อกี้นะครับ มันก็จะแตกออกมาเป็น talents หรือว่าพรสวรรค์ของชาวสีเหลืองนั่นเองนะฮะ ตอนนี้เราก็เข้าสู่เรื่องสำคัญแล้วนะ ชาวสีเหลืองที่กำลังดูอยู่เนี่ยต้อง pay attention ใน section นี้มากๆเลยนะ ว่าพรสวรรค์ของพวกคุณคืออะไรนะครับ แล้วก็ฝึกหมั่นใช้มันให้เยอะๆนะครับ ชาวสีเหลืองเนี่ยจะเก่งเรื่องการลงมือทำทันทีโดยไม่รีรอนะ If you snooze you lose นะฮะ เก่งเรื่องการอ่านสถานการณ์นะครับ การอ่านคนนะ ด้วยความสามารถในการสังเกตรายละเอียดต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ย การอ่านสีหน้าท่าทางคนเวลาที่ชาวสีเหลืองคุยกับคนนู้นคนนี้เนี่ยนะครับทำให้ชาวสีเหลืองเนี่ย read the room หรือว่า read between the lines ได้เก่งมากนะครับ ชาวสีเหลืองยังปรับตัวตามสถานการณ์เฉพาะหน้าได้เก่งนะ คือชาวสีเหลืองเนี่ยจะไม่ค่อยเชื่อในกฎเกณฑ์นะฮะ คิดว่ากฎเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะครับตราบใดที่ทุกฝ่ายได้ประโยชน์ ยิ่งชาวสีเหลืองมองโลกว่าทุกคนเนี่ยมีผลประโยชน์ส่วนตัวทั้งสิ้นนะ ก็จะชอบให้ทุกคนน่ะมาแบไต๋กันบนโต๊ะนะครับ ฉันจะเอาแบบนี้ เธอจะเอาแบบนั้นนะครับ เรามาเปลี่ยนบริบทให้ต่างฝ่ายต่างได้ประโยชน์กันเถอะนะ ชาวสีเหลืองจะรู้ว่าต้องทำอะไรตอนนี้นะฮะ คือชาวสีเหลืองเนี่ยอาจจะ blank ถ้าถูกถามถึงอนาคตไกลๆนะ แต่เขาก็จะรู้อยู่เสมอว่าตอนนี้ต้องทำอะไรนะครับ ซึ่งผิดกับคนบางบุคลิกนะที่รู้ว่าอนาคตต้องวางแผนแบบนี้แบบนี้ แต่ว่าถ้าถามว่าแล้วตอนนี้จะเริ่มยังไงจะทำยังไงมี action plan ยังไงเนี่ยก็อาจจะ blank ได้นะครับ โฟกัสกับสิ่งที่เกิดขึ้นต่อหน้า คือชาวสีเหลืองจะมองและคิดตามสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นจริงตรงหน้า จะไม่จินตนาการเพ้อฝันออกนอกลู่นอกทางนะครับ ชาวสีเหลืองยังจะ alert ต่อสภาพแวดล้อมอยู่ตลอดเวลานะ ถ้ากำลังเกิดสิ่งที่มันผิดปกติขึ้นเนี่ยชาวสีเหลืองก็จะ detect สิ่งเหล่านั้นได้เร็วกว่าคนอื่นนะครับ ซึ่งก็จะทำให้ชาวสีเหลืองเนี่ยเก่งในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะครับ ด้วยการสังเกตและอ่านความเคลื่อนไหวของสิ่งต่างๆอยู่ตลอดเวลา สงบท่ามกลางวิกฤต อย่างที่บอกนะครับว่าชาวสีเหลืองเนี่ยเขาชอบใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้าเนาะ ชอบให้ประสาทสัมผัสทั้งห้าเนี่ยถูกกระตุ้น ชาวสีเหลืองก็เลยชอบที่จะอยู่ท่ามกลางความวุ่นวายนะครับ เหมือนเขาจะมีสมาธิในที่ที่คนเยอะๆ มีเสียงโหวกเวกต่างๆ ดังนั้นเนี่ยในสถานการณ์ที่วิกฤต ยกตัวอย่างเช่น เช่นเวลาไฟไหม้นะครับ ชาวสีเหลืองก็จะตั้งสติได้ดีกว่าสีอื่นนะ ในขณะที่คนอื่นเนี่ยอาจจะแพนิคตื่นตระหนกอยู่นะ ชาวสีเหลืองเนี่ยก็จะเป็นคนที่ตั้งสติแล้วก็สั่งการว่า เฮ้ย เธอรีบไปหาถังดับเพลิง เธอรีบไปโทรหารถพยาบาล เธอรีบไปโทรหานักดับเพลิง จะเป็นคนที่สามารถตั้งสติท่ามกลางวิกฤตได้นะครับ นอกจากนี้นะครับ ชาวสีเหลืองยังจะเก่งในการคิดแบบ contextual thinking มันคือการคิดแบบซูมเข้าไปมองปัญหาลงไปในรายละเอียดนะครับ ลงไปลึกถึงรายละเอียดเนาะ แล้วก็ซูมออกมาว่า เฮ้ย เรากำลังอยู่ในบริบทแบบไหนกันนะครับ มีผู้เกี่ยวข้องใดบ้าง และผู้เกี่ยวข้องต่างๆเนี่ยมีผลประโยชน์ส่วนรวมส่วนตนอย่างไรนะครับ มันเป็นการคิดแบบ analyze สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นต่างๆเนี่ยพร้อมๆกันนั่นเองนะ จัดองค์ประกอบเก่ง คือเนื่องจากชาวสีเหลืองเนี่ยชอบมองสิ่งสวยงาม สายตาเขาก็จะถูกฝึกให้มี sense of beauty นะครับ บวกกับการที่ชอบ variety ชอบปรับนู่นปรับนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย ก็เลยทำให้ชาวสีเหลืองเนี่ยเป็นคนที่จัดองค์ประกอบเก่งนะ เช่นเวลาอยู่ในห้องเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าเฮ้ยเฟอร์นิเจอร์ตัวไหนเหมาะนะ เอ่อขอลองเปลี่ยนสีผ้าม่านหน่อยได้ไหม ขอลองเอาพรมออก เอาพรมอื่นมาวางหน่อยซินะครับ เอ่อโซฟาเอาแบบไหนแบบไหนอย่างเงี้ย ถ้าเป็นจิตรกรเนี่ยก็จะเป็นจิตรกรที่สามารถจัดองค์ประกอบของรูปได้อย่างลงตัวนั่นเองนะ ชาวสีเหลืองยังจะวางกลยุทธ์เฉพาะหน้าแบบสั้นๆเก่งด้วยนะ เอ่อ เป็นพวก tactical นะครับ คือวาง tactics นะ เอ่อ เพราะว่ามี super power ในการรับมือกับอะไรก็ตามที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำงาน การเจรจาต่อรอง หรือว่าการใช้ชีวิตทั่วๆไปเนี่ย ก็ชาวสีเหลืองก็จะเป็นคนที่คิดกลยุทธ์ได้เร็วนะครับ เอาละพรสวรรค์ทั้งหมดที่พูดมานะ ทั้งการอ่านสีหน้าคน การปรับตัว การมองโลกเชิงผลประโยชน์เนี่ย ทั้งหมดเนี่ยมันทำให้ชาวสีเหลืองเนี่ยเป็นคนที่เจรจาต่อรองเก่ง ขายเก่งด้วยนะครับ ทีนี้พอเรารู้ talent ของชาวสีเหลืองแล้วนะ เรามาดูว่าพรสวรรค์เหล่านี้ มันเหมาะกับงานประเภทไหนกันนะฮะ ชาวสีเหลืองจะทำได้ดีในตำแหน่งปฏิบัติการ ตำแหน่งที่ต้องอยู่หน้างานนะครับ คือตำแหน่งที่เราต้องคอยเจอกับปัญหา คอยแก้ปัญหาอยู่ตลอดเวลานะ งานที่ต้องดีลกับผู้คน ดีลกับเครื่องจักรนะครับ งานที่จะต้องเจอปัญหาหน้างานแบบเซอร์ไพรส์อะนะ แล้วก็รวมไปถึงพวก first response units นะครับ พวกหน่วย emergency ต่างๆ หน่วยกู้ภัย นักดับเพลิง รวมไปถึงพวกนักบิน นักกีฬา นักแข่งรถอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ นักแข่งรถในตำนานไมเคิลชูมาเกอร์ก็เป็นชาวสีเหลืองนะครับ ตำแหน่งขายสินค้าขายงานขายโปรเจกต์นะ คือเป็นนักขายอ่ะ ชาวสีเหลืองจะหาว่าลูกค้าเนี่ยอยากได้อะไรอยากซื้ออะไร แล้วก็พลิกแพลงข้อเสนอให้สอดคล้องกับความต้องการของลูกค้านั้นๆนะ ชาวสีเหลืองยังเก่งในเรื่องของการ present นะครับ คือทำ presentation ให้มาออกมาสวยงามให้ออกมาดูดีนะครับ นักเจรจาต่อรองนะ ด้วยความสามารถในการอ่านท่าท่าทางกิริยาคน และการพลิกแพลงไปตามสถานการณ์ การพูดคุยที่สนุก แต่ขณะเดียวกันก็จ้องหาโอกาสช่องโหว่ที่จะสร้างความได้เปรียบให้แก่ตัวเองเนี่ย มันทำให้ชาวสีเหลืองเป็นนักเจรจาต่อรองที่เก่งนะครับ ตำแหน่ง crisis management นะ ตำแหน่งที่ต้องบริหารวิกฤตการณ์ต่างๆนะ แม้ว่าไม่ใช่ชาวสีเหลืองทุกคนที่จะชอบจัดการกับวิกฤตนะฮะ แต่ความสามารถในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ความชอบที่จะถูกกระตุ้นหรือเร้าอารมณ์ ความต้องการ make impact เนี่ยล้วนแต่เป็นจุดแข็ง ในการรับมือกับวิกฤตของชาวสีเหลืองนะครับ เช่น เช่น เช่นถ้าบริษัทของเราเนี่ยทำผิดพลาดครั้งใหญ่นะแล้วต้องรีบบีฟนักข่าวให้ออกข่าวยังไงให้ save ภาพลักษณ์ขององค์กรให้เสียหายน้อยที่สุดนะครับ แล้วก็ต้อง act เร็วที่สุดเนี่ยรีรอไม่ได้เนี่ยชาวสีเหลืองจะเก่ง ในสถานการณ์นี้มากๆเลยนะ Artist and Designer นะครับ เนื่องจากเป็นคนที่จัดองค์ประกอบเก่ง แล้วก็มี sense of beauty เนี่ยก็จะเป็นจิตรกรเป็น นักดีไซน์ที่จัดองค์ประกอบให้มันดูสวยงามได้นะครับ พี่ภูมิรู้สึกว่าชาวสีเหลืองเนี่ยเป็น juggler ที่เก่งนะครับ ก็ juggler นี่ก็คือ juggling นี่คือ คนที่ควงลูกบอลอยู่ในอากาศวนไปวนมาอยู่สามลูกเนี่ยนะครับ คืองานที่ต้องสลับโฟกัสไปมาอย่างรวดเร็ว ต้องทำหลาย ๆ อย่างพร้อม ๆ กันนะ งานที่ต้อง multitasking เนี่ยชาวสีเหลืองจะเก่งมากนะครับ พี่ภูมิเคยเจอสีเหลืองที่เป็นเชฟนะ เวลาที่ดูเขาทำ ทำงานในครัวเนี่ยโอ้โหสนุกมากเลยนะ คือเขาจะต้องแบบหันมาปรุงอาหาร หันไปจับเกลือจับพริกไทย แป๊บๆก็ต้องหันกลับไปที่เตาอบไปดึงอาหารที่อยู่ในเตาอบออกมานะครับ หันไปหันไปขยับกระทะให้อาหารบนกระทะเนี่ยมันมันไม่ไหม้นะครับ หันไปหยิบเครื่องปรุงหยิบนู่นหยิบนี่นะครับ หรือแม้แต่งานรับเหมาก่อสร้างที่พี่ภูมิทำอยู่เนี่ยนะ ก็ต้องดูแลอะไรหลายๆอย่างพร้อมๆกันใช่ไหมทั้งแรงงานทั้งวัสดุคุมปริมาณคุมคุณภาพนะครับแล้วมันงานรับเหมาเนี่ยมันเป็นงานที่มีเซอร์ไพรส์แบบตลอดเวลานะ งานที่ต้อง juggle แบบนี้มันเหมาะกับชาวสีเหลืองมากๆเลยนะฮะ มาถึงจุดนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ที่พี่ภูมิกำลังนำเสนออยู่ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เอ่อแล้วถ้ามีอะไรที่อยากจะมาพูดคุยกันก็เชิญมาคอมเมนต์กันได้ที่ section ด้านล่างนี้เลยนะครับ Talent ทั้งหมดเนี้ยก็จะนำเราไปสู่ behavior นะครับหรือว่านิสัยของชาวสีเหลืองนั่นเองนะ ในศาสตร์เนี้ยมันบอกว่าแท้จริงแล้วอ่ะเราไม่มีทางรู้ได้เลยว่า core need ของเราเป็นอะไรนะ หรือเราไม่มีทางรู้เลยว่าจริงๆแล้วเราอยู่ในกลุ่มสีไหนนะครับแต่เราสามารถใช้ behavior เป็นตัวคาดเดากลับไปหา core need ของเราได้นะ พูดง่ายๆก็คือเหมือนเราต้อง reverse engineer ตัวเองนะ คือหา behavior เพื่อจะโยงกลับไปที่ talent แล้วก็ใช้ talent นั้นนะโยงกลับไปที่ values แล้วสุดท้ายก็โยงกลับไปหา core need นะฮะ แล้วถ้าเรายอมรับในตัวเองเมื่อไหร่เรายอม align ทั้งสี่อย่างนี้ให้มันตรงกันนะคือเราเชื่อใน values เราใช้ talent ของเรา แล้วเราก็ยอมให้ตัวเองมี behaviors ที่ตรงกันน่ะเราก็จะมีชีวิตที่สมดุลหรือว่า balance นั่นเองนะครับ เรามาดู behavior หรืออุปนิสัยของชาวสีเหลืองกันนะ แน่นอนนะครับชาวสีเหลืองเป็นนักทำไม่พูดพร่ำทำเพลงลงมือทำทันทีเพื่อให้เกิดผลนะฮะ จะเป็นนักคว้าโอกาสนะนักฉวยโอกาสคือด้วยความสามารถที่สังเกตสิ่งต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นรอบตัวเนี่ยทำให้ชาวสีเหลืองเห็นโอกาสเร็วกว่าคนอื่นนะ แล้วก็เห็นโอกาสมากกว่าคนอื่นด้วยนะ มี sense of urgency นะครับ คิดเร็วทำเร็วอันนี้ก็เป็นผลตรงมาจากคอนี้ที่ต้องการอิสระที่จะทำอะไรก็ได้ตอนนี้เดี๋ยวนี้นะฮะ มันยังทำให้ชาวสีเหลืองเนี่ยเป็นคนที่ active แล้วก็ alert ตลอดเวลาด้วยนะ รับมือกับสิ่งต่างๆอย่างรวดเร็วปรับเปลี่ยนโต้ตอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นกระทันหันนะครับ ชาวสีเหลืองเนี่ยยังเป็นคนเจ้าสำราญรักสนุกด้วยนะก็ด้วย extroverted sensing เนี่ยแหละมันทำให้ชาวสีเหลืองเนี่ยชอบในสิ่งที่สวยงาม รสชาติที่ดีกลิ่นที่หอมเสียงที่ไพเราะนะครับอะไรก็ตามที่จะมาเล้าอารมณ์หรือกระตุ้นประสาทสัมผัสทั้งห้าเนี่ย จนบางครั้งเนี่ยทำให้ชาวสีเหลืองเนี่ยชอบ ใช้ของที่สวยของที่แพงของที่มีรสนิยมนะครับ อยู่นิ่งไม่ได้ ด้วยความต้องการที่จะกระตุ้นประสาทสัมผัสของตัวเองเนี่ย บวกกับความต้องการที่จะลงมือทำอยู่ตลอดเวลานะครับก็จะทำให้ชาวสีเหลืองเนี่ยเป็นพวกอยู่ไม่สุข ต้องหาอะไรทำตลอดเวลานะครับอัธยาศัยดี ด้วยความสามารถในการอ่านกิริยาคนการปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์การพูดจาที่สนุก แล้วก็ values ของชาวสีเหลืองที่ต้องการจะสร้างความสัมพันธ์ฉันพี่ฉันน้อง มันทำให้ชาวสีเหลืองเนี่ยเข้ากับคนได้ทุกระดับนะครับ เป็นคนที่มีเสน่ห์มีคาริสมานั่นเองนะ ชอบเสี่ยงชอบผจญภัย ชอบทำสิ่งที่คนทั่วไปไม่กล้าทำนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเที่ยวเรื่องงานนะครับ ซึ่งคนอื่นอาจจะมองว่ามันเสี่ยงนะ แต่ว่าชาวสีเหลืองเนี่ย ที่เขามี superpower ในการรับมืออะไรก็ได้นะครับ ในสายตาเขาเนี่ยมันไม่เสี่ยงเลยนะ มันเป็นเรื่องธรรมดามากนะครับ เป็นคนที่อยู่กับปัจจุบันนะ คืออนาคตอ่ะมันยังมาไม่ถึงส่วนอดีตมันก็ผ่านไปแล้วนะครับสำคัญที่สุดตอนนี้คือปัจจุบันนะ เพราะชาวสีเหลืองมี values ที่รักสนุก แล้วก็ชอบ new experience อ่ะก็เลยต้องอยู่กับปัจจุบันเพื่อที่จะได้ดื่มด่ำกับประสบการณ์ต่างๆนะครับ เอ่ออย่างเช่น อย่างเช่นถ้าเรานั่งทานโอมาคาเสะอยู่ แล้วเรามัว worry แต่เรื่องอนาคตอ่ะโอมาคาเสะมื้อนั้นมันจะไปอร่อยอะไรใช่ไหมครับ ชาวสีเหลืองเนี่ยเป็นนักประยุกต์นะครับ คือประยุกต์ใช้ทรัพยากรเท่าที่มี ในการทำงานหรือการแก้ปัญหานะ นอกจากนี้ยังเป็นคนที่มองโลกแบบผลประโยชน์ หรือว่า cynical นั่นเองนะ คือมีมุมมองว่าทุกคนเนี่ยล้วนทำเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวทั้งนั้นนะครับ เช่น คนนี้มาทำดีกับเรา ชาวสีเหลืองก็จะ question ว่าเฮ้ยเขามีผลประโยชน์อะไรแบบแฝงหรือเปล่านะครับ เขาต้องการอะไรจากเรากันแน่ แล้วถ้ารู้แล้วเนี่ยก็จะนำไปสู่การยอมรับของบุคคลนั้นๆนะครับ ซึ่งข้อเสียของการมองโลกแบบนี้ทำให้บางครั้งเนี่ยชาวสีเหลืองจะไม่ค่อยไว้ใจคน ขี้ระแวงคนนะครับ แล้วก็ถ้าอ่านคนนั้นๆไม่ออกเนี่ยก็จะชอบใช้คำพูดประชดประชันกับคนนั้นๆนะครับ ซึ่งมุมมองแบบผลประโยชน์นี้แหละที่ทำให้ชาวสีเหลืองเนี่ยเป็นนักเจรจาต่อรองที่เก่งนะ คือชาวสีเหลืองเนี่ยจะชอบให้ทุกคนเนี่ย open เอาสิ่งที่ตัวเองต้องการเนี่ยมากองไว้ตรงหน้านะครับ มันจะได้คุยกันง่ายขึ้นไง คือฉันรู้ว่าเธอมีผลประโยชน์ยังไง แล้วเธอรู้ว่าฉันมีผลประโยชน์ยังไงนะครับ เราก็มาคุยกันนะ ชาวสีเหลืองยังเป็นคนที่เจ้าคิดเจ้าแค้นด้วยนะครับ อันเนี้ยมันมาจากความต้องการที่จะสร้างสัมพันธ์แบบ fraternity รักพวกพ้อง รักฉันพี่ฉันน้องนะ คือเรามีประโยชน์ที่เหมือนกันเลยอยู่ด้วยกันได้ เธอดูแลฉัน ฉันดูแลเธอ แต่แต่ถ้าเธอทำอะไรฉัน ฉันทำกลับนะครับ มันคือผลประโยชน์ต่างตอบแทนซึ่งกันและกันนั่นเองนะ ชาวสีเหลืองเนี่ยชอบที่จะสื่อสารผ่านเรื่องราวนะครับ อันนี้เป็นผลมาจาก talents ของการคิดแบบ contextual thinking เนาะ การใช้ภาษาในลักษณะแบบเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นจริงนะครับ ยกตัวอย่างสิ่งที่เกิดขึ้นจริง เพื่อที่จะสื่อสารให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเข้าใจนะครับ คือชาวสีเหลืองเนี่ยเวลาเขาสื่อสารนะเขาจะไม่ใช้ทฤษฎีหรือความเชื่อที่มันจับต้องไม่ได้นะครับ เขาจะใช้เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นจริง ประสบการณ์ที่เขาเจอมาจริงๆ ที่มันแบบ tangible อะนะครับในการสื่อสารเนาะ คนที่คุยกับสีเหลืองเนี่ยก็จะเหมือนกับว่าตัวเองเนี่ยลงไปอยู่ในสถานการณ์นั้นๆเลยกำลังสัมผัสดื่มด่ำกับประสบการณ์นั้นๆได้เลยนะ พี่ภูมิก็จะมีเพื่อนชาวสีเหลืองนะครับที่จะชอบโทรมาแล้วก็มาเล่าเรื่องให้พี่ภูมิฟังว่าเขาเจออะไรมาบ้างประสบกับอะไรมาบ้างนะครับ คือไม่ได้ต้องการจะพูดคุยหรืออะไรนะ คือแค่ต้องการโทรมาเพื่อที่จะเล่าแชร์ประสบการณ์ให้ฟังเฉยๆนะ นอกจากนี้นะครับ ด้วยความที่ชาวสีเหลืองเนี่ยชอบ variety นะ ชอบเปลี่ยนแปลงหาสิ่งใหม่ๆเนาะ ก็จะเป็นคนที่ คิดคำแสลงอ่ะคำที่มันปังๆอ่ะนะครับ ขึ้นมาใช้นะ ก็ยิ่งทำให้ชาวสีเหลืองเนี่ยเป็นคนที่พูดจาสนุกขึ้นไปใหญ่เลยนะ
Wow!
สำหรับพี่ภูมินะ ชาวสีเหลืองก็เปรียบเหมือนจิตรกรที่ถือพู่กันนะครับ ไปแต้มสีนู้นสีนี้ให้กับโลกนะชาวสีเหลืองเนี่ยก็เลยทำให้โลกนี้ดูมีสีสันดูสนุกขึ้นมาเลยนะครับ เอาละครับ เราได้เข้าใจ core need values talents แล้วก็ behavior ของชาวสีเหลืองกันแล้วนะ อย่าลืมนะครับว่าศาสตร์เนี้ยเขาบอกว่าเราต้องหมั่นใช้ talent ของเราเพื่อที่จะสนอง core need นะฮะ ยิ่งเราใช้ talent ที่เราถูกออกแบบมาให้เก่งในด้านนั้นๆมากเท่าไหร่เนี่ย เราก็จะรู้สึกเติมเต็มและมีความสุขมากเท่านั้นนะครับ ยิ่งถ้าเรายอมรับในสิ่งที่เราเป็นแล้วใช้ชีวิตให้มันตรงกัน align ทั้ง core need ทั้ง values ทั้ง talent behavior เนี่ย ชีวิตเรามันก็ยิ่งจะสมดุลยิ่งจะ smooth ขึ้นมากเท่านั้นนะครับ และสำหรับคนอื่นที่ไม่ใช่สีเหลืองเนี่ยดูคลิปนี้แล้วก็คงจะเข้าใจความเป็นสีเหลืองกันมากขึ้นบ้างแล้วใช่ไหมครับ ในคลิปหน้านะพี่ภูมิก็จะมายกตัวอย่างของชาวสีเหลือง รวมไปถึงแตะคร่าวๆถึงอุปนิสัยของชาวสีเหลืองทั้งสี่แบบ ว่ามันต่างกันยังไงนะครับ มุมมองของชาวสีเหลืองที่มีต่อโลกนี้เป็นอย่างไรนะครับ คลิปหน้าก็จะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วในซีรีส์ของชาวสีเหลืองนี้นะครับ และพี่ภูมิก็จะมีซีรีส์ของสีอื่นๆตามมาอย่างแน่นอนนะครับ วันนี้เราพอกันแค่นี้ก่อน พี่ภูมิไปก่อนละ บ๊ายบาย